มาสู่ช่วงคอลัมนิสต์ของรายการเจาะใจวันนี้เป็นคุณเอ๋นิ้วกลมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เดชครับ
เห็นบอกว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งที่จริงๆเราเราทุกคนทำตลอดชีวิต
ใช่ครับใช่
ทำตลอดเวลาด้วย
ใช่ครับ
แต่มันน่าจะมีประเด็นที่น่าสนใจมากกว่าแค่ทำ
ใช่ครับ
อ่ามา
หัวข้อในวันนี้ก็คือการสื่อสารอย่างสันติครับสิ่งที่มันน่าสนใจก็คือว่าเออทำไมไอการพูดคุยเนี่ยบางครั้งมันก็ทำให้เรารักกัน
อืม
และบางครั้งมันก็ทำให้คนเราฆ่ากันได้เลยเหมือนกันนะฮะ
อ่าจริง
อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยคำพูดของคนเราเนี่ยมันสามารถเป็นได้ทั้งแบบดอกไม้แล้วก็ปลายมีดทีนี้เนี่ยการสื่อสารอย่างสันติเนี่ยเขาบอกว่ามันเริ่มจากพื้นฐานสำคัญอันนึงที่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะมีการสื่อสารที่ดีอ่ะจะต้องมีสิ่งนี้อยู่ในใจครับคือความเชื่อที่คิดว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยเป็นคนที่มีความเมตตากรุณามีหัวใจที่ดีอ่ะอยู่ในใจ
ใช่ อืม ครับ มันคือ อืม
อืมซึ่งเราอาจจะตั้งคำถามว่ามันจะจริงเหรอมันก็มีคนที่แบบชั่วร้ายเยอะแยะ
อืมอืม อ๋อ ถ้าคิดแบบนี้คุณจะตัดอคติเรื่องทางลบกับเขาออกไป
อ่าใช่ครับ
ใช่ไหมไอ้คนนี้พูดไปก็เท่านั้นถ้าคุณมีความคิดแบบนี้การพูดนั้นจะไม่ดีละ
เราจะไม่คิดว่า อืม ใช่ใช่ครับ
อ่า
มีคนเขาไปลองศึกษานะครับแล้วก็สรุปกันออกมามีคนหนึ่งชื่อดรมาเชลโรเซนเบิร์กเนี่ย
อืม
เขาคิดวิธีการสื่อสารแบบสันติเนี่ยขึ้นมาแล้วเขาก็บอกว่ามันมีองค์ประกอบด้วยกันสี่อย่างด้วยกันฮะ
ครับ
อันที่หนึ่งก็คือการสังเกต
อืม
อันที่สองก็คือเอ่อความรู้สึก
อืม
และอันที่สามคือความต้องการ
อืม
อันที่สี่คือการขอร้องเริ่มต้นเนี่ยจากการสังเกตแต่ก่อนที่เราจะไปเข้าไปสู่การสังเกตเนี่ยวันนี้ผมมีคำจีนคำหนึ่งมาชวนคุยกันครับคือคำว่าทิง
เทีย
อ่าถ้าเป็นแต้จิ๋วก็คือเทีย
ออกเสียงว่าเทียแปลว่าฟัง
ใช่ครับถ้าจีนกลางก็ทิงนะฮะ
ทิ้งอ่า
ทิงเนี่ยน่าสนใจครับการฟังในภาษาจีนเนี่ยมันเขียนขึ้นมาด้วยตัวอักษรประกอบกันหลายๆตัวซึ่งถ้าเราแยกส่วนออกมาดูเนี่ยจะเห็นว่ามีส่วนหนึ่งนะฮะทางด้านซ้ายมือเนี่ยมาจากคำว่าหูจะเห็นเลยว่าวาดเหมือนหูเลยนะฮะ
อ๋อ โอเค
แล้วก็อีกอันนึงถัดไปเป็นคำว่าตา
ซ้ายฝั่งซ้ายนี่นะเอียเนี่ยนะ
อ่าใช่ครับแล้วก็ทางขวาเนี่ยเป็นคำว่าตาซึ่งเหมือนลูกลูกตาเลย
อาย อ่า
อันข้างล่างเนี่ยหัวใจ
อ่า
ส่วนอันตรงกลางเนี่ยแปลว่าการที่จดจ่ออยู่กับอะไรบางอย่างโดยที่ไม่วอกแวกเลยหรือเรียกง่ายๆว่าสตินั่นเองนะฮะ
อ่า
เพราะฉะนั้นมันซ่อนเอาการดูการฟังแล้วก็ใช้หัวใจสัมผัสถึงความรู้สึกของคนคนนั้น
อ่า
แล้วก็จดจ่ออยู่กับคนคนนั้นเนี่ยอย่างเต็มที่ด้วย
ครับ
ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยมันก็สะท้อนผ่านสิ่งที่เรากำลังจะเล่ากันเนี่ยฮะว่าการสังเกตเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราลองสังเกตดูแล้วผมสมมติผมคุยอยู่กับพี่ดู
อ่าอ่า ครับ
วิธีการคุยที่ดีมันคือการลองดูสังเกตเขาเนี่ยโดยที่ไม่ตีความเขา
อืม
เช่นสมมุติว่าแฟนเราอาจจะนั่งอยู่ตรงหน้าแล้วก็นั่งเล่นโทรศัพท์ไปเนี่ยวิธีพูดถ้าเกิดเราหงุดหงิดเราก็จะบอกว่า
พูดเท่าไหร่ก็ไม่เห็นฟังเลยอ่าอะไร
เออ เมื่อไหร่จะฟังเนี่ยเล่นโทรศัพท์มาเป็นชั่วโมงแล้ว
อ่า อ่า
แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้วิธีสังเกตแบบที่เขาบอกก็คือว่าให้ทำตัวเองเป็นกล้องวิดีโอกล้องวิดีโอเนี่ยมันไม่เคยตัดสินใครมันแค่บันทึกภาพสิ่งที่เราจะบอกเขาคือ เธอเล่นโทรศัพท์มาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ว
อ่า
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะเปิดโอกาสให้คนคนนั้นเนี่ยได้ถามต่อว่าแล้วทำไมเหรอ
เขาจะตอบกลับมาว่าแล้วทำไมเหรอ
<laughs> ใช่ครับ
โอเค
ซึ่งเขาบอกว่า keyword มันอยู่ตรงนี้ครับคือเราจะต้องสื่อสารด้วยใจที่มีเจตนาที่ดีต่อคนคนนี้
กลัวเธอสายตาเสีย อ่ะ
<laughs> นั่นเป็นวิธีหนึ่งใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราอาจจะได้เจอความจริงที่เรานึกไม่ออกก็ได้เช่นสมมุติว่าเขาบอกว่าอ่ะถ้าเราเห็นแฟนซื้อเสื้อผ้าเยอะ
อ่ะ
ถ้าทั่วไปแล้วก็จะบอกว่า คุณนี่มันเอาแต่ช้อปปิ้งนะวันๆน่ะ
อ่า
แต่ถ้าเกิดเราพูดตามความจริงแบบกล้องวิดีโอเลยบอกว่า อาทิตย์นี้คุณซื้อเสื้อไปห้าตัว
ไม่ต่างว่ะ ผลไม่ต่างว่ะเอ๋
แต่ยังครับ
จะเหรอเหรอ
เพราะว่าโดยน้ำเสียงเรายังไม่ตำหนิ
ผมผมนึกภาพออกเลยนะนี่เลือกเสื้ออยู่ พูดดิ
คุณซื้อเสื้อไปห้าตัวละอาทิตย์เนี้ย ผมไม่ได้ว่าอะไร
แล้วมา <laughs>
แล้วก็อาจจะถามเขาว่าเออคุณคิดว่ามันเยอะหรือน้อย ใช่ไหมครับซึ่งเขาบอกว่า
ไม่ว่ะผมว่าโดนสองข้อหาเลยนะ ไออันแรกพูดตรงๆอันนี้โดนข้อหากวนตีนด้วยขอโทษขอโทษนะครับ มันจะโดนอีกข้อหาหนึ่งด้วยอะครับ
แต่เขาบอกว่าจังหวะนี้แหละครับพี่ดูที่มันสำคัญเพราะว่าไอ้ช่องว่างที่เราเปิดให้โดยยังไม่บวกไม่ลบเนี่ยเขาอาจจะมีสิทธิ์ที่จะบอกเหตุผลเราได้ว่าอ๋อพอดีเดี๋ยวจะไปเจอญาติเนี่ย
อ่า อ่า อ๋อ
ซื้อไปฝากญาติเขาเราอาจจะไม่รู้ก็ได้คือมันอาจจะมีเหตุผลอื่นที่เราไม่รู้ก็ได้
อ่า แล้วไงแล้วถ้าผมไปวิดีโอต่อก็เห็นบอกฝากญาติทุกที
<laughs> อันนี้ว่าพี่ดูมีเจตนาที่ไม่ดีกับเขาแหละ
อ๋อเหรอเหรอ อ๋อเราต้องไม่ใส่เจตนาของเรา
อ่าแต่ทีนี้เนี่ยพอถัดไปแล้วเนี่ยแน่นอนว่าเวลาเราพูดอะไรขึ้นมาเราก็ต้องการจะบอกคนคนนั้นบางอย่างเหมือนกันโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเป็นการใช้ชีวิตร่วมกันหรือเพื่อนร่วมงานก็แล้วแต่
อืม ครับ
สมมุติว่าอ่ะมี คนในที่ทำงานทำงานส่งมาให้เราแล้วก็มีจุดผิดเนี่ยสิบจุด
ครับ อืม อืม
ถ้าทันทีที่เราเห็นแล้วเราหงุดหงิดเราก็จะแบบเรียกมาเลยแล้วเราบอกว่า คุณนี่มันช่วยจริงๆเลย
อืม
เนี่ยกี่ที่กี่ที่แล้วผมเตือนแล้วก็ไม่ฟัง
อืม
มันมักจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับและทันทีที่มันเกิดแบบนั้นขึ้นเขาก็รู้สึกไม่ดีกับเราแล้ว
อืม อืม
แต่สมมติเราเป็นกล้องวิดีโอเราจะบอกว่า ผมเห็นจุดผิดสิบจุดนะ
ซึ่งสิบจุดนี้จะทำให้จดหมายฉบับนี้ทำให้ลูกค้าเข้าใจผิด
ใช่ครับอ่านี่ใช้เป๊ะเลยฮะเขาบอกว่าซึ่งถ้าเราส่งงานอันนี้ไปให้ลูกค้า
อย่างนี้เหรอ
บริษัทเราอาจจะเสียเครดิตนะ
ครับ
มันไม่ดีต่อทั้งคุณทั้งผมและทั้งบริษัท ผมก็เลยคราวนี้ได้เวลา
อืม
feedback แล้วครับผมก็เลยอยากจะขอให้คุณเนี่ยช่วยแก้ไขทั้งสิบจุดนี้ ก่อนที่จะส่งไปให้ลูกค้า
หมายถึงต้องท่าทีแบบนี้ด้วยเหรอ
ก็ไม่จำเป็นครับ คือท่าทีมันแล้วแต่พี่ดูอาจจะเป็นคนมีอารมณ์ขันก็ใส่ความเป็นอารมณ์ขันลงไปก็ได้ แต่ว่าสิ่งที่เรามักจะลืมก็คือว่าเรามักจะเริ่มต้นด้วยการที่
ตำหนิ
ตำหนิก่อน
โดยไม่มีเหตุผลใดๆ
ใช่ครับ สิ่งที่มันต่างคือ
อ๋อ
เวลาเราตำหนิเนี่ยเรายึดอารมณ์ตัวเองเป็นหลัก
ครับ
แต่เวลาที่เราเป็นกล้องวิดีโออ่ะ เราคิดถึงเขาว่าเราไม่อยากให้เขารู้สึกแย่ตั้งแต่ประโยคแรก ข้อดีมันคือว่าพอเขาไม่รู้สึกแย่
อืม
เราได้สื่อสารสิ่งที่เราอยากจะบอกจริง ๆ ครับ
อืม
และการแก้ไขนั้นจะเกิดขึ้นอย่างเต็มใจ แน่นอนเวลาเราจะสื่อสารกันเนี่ย ถ้าในสภาวะปกติมันไม่มีอะไรจะต้องมาใช้หลักการอะไรแบบนี้หรอก
อืม
แต่หลักการนี้มันทำให้เราเตือนตัวเองว่าเฮ้ยเรากำลังจะมีอารมณ์ละ
อ่า
เฮ้ยจงเป็นกล้องวิดีโอก่อน
อ่าอ่าอ่า
ก็คือการตัดอารมณ์ออกนั่นเอง
ครับ
แล้วก็จะนำไปสู่ข้อต่อไปคือความรู้สึกครับ
อืม
เขาบอกว่าเรามักจะได้ยินคำพูดที่บอกว่า เวลาจะคุยกันน่ะ เอาเหตุผลมาคุยกัน อย่าเอาอารมณ์มาคุยกัน
โอ้โหอันนี้คำพูดมาตรฐาน
มักจะได้ยินบ่อยใช่ครับ แต่เขาบอกว่าจริงๆมันไม่ใช่อย่างนั้นนะเพราะมนุษย์มันเต็มไปด้วยอารมณ์ และถ้าเราจะตัดอารมณ์ออกไปหมดเลยอ่ะ มันเป็นการฝืนธรรมชาติมาก
อ้าวก็เมื่อกี้บอกให้ตัด
ใช่ เรา
เฮ้ย นี่ไม่ต้องไม่ตัดละ ก็เมื่อกี้บอกให้ตัดแล้วทำไมตอนนี้บอกว่า
ผมเห็นพี่ดูเคาะโซฟาอยู่สองรอบ
<laughs> โอเคโอเค
อ่า
โอเค
ทีนี้เนี่ยอ่าใช่มันเป็นสิ่งที่อยากให้ทำไงฮะแต่ว่าเราทำแบบนั้นไม่ได้หรอก
โอเค อืม
เราควรยอมรับครับว่าเรามีอารมณ์
อืม
เขาบอกอย่างแรกเลยที่อยากมีการสื่อสารที่ดีคือ อย่าโทษคนอื่นครับ
อืม
พอมีอารมณ์ให้ถามตัวเองว่าเราหงุดหงิดอะไรเหรอ เมื่อเราหงุดหงิดเราจะไม่ได้รับอะไรบางอย่างที่เราต้องการเสมอ
อืม
สมมุติเราหงุดหงิดที่แฟนเล่นมือถือ
อืม
จริงๆ ลึกๆ คือเรารู้สึกว่าไม่ได้รับการใส่ใจ
เราห่วงเขา อ๋อ
แล้ววิธีการที่จะทำให้ไอ้อารมณ์นั้นน่ะมันหายไปหรือว่าให้มันชัดที่สุดเนี่ยเขาบอกให้ตั้งชื่อให้มันครับ
ฮั่นแน่
เพราะว่าเวลาที่เราตั้งชื่อให้อารมณ์เนี่ย อารมณ์มันจะ ค่อยๆฝ่อลง เช่นสมมุติเราโกรธอยู่อย่างเงี้ย
ฮั่นแน่ผมตั้งชื่อมันละฮั่นแน่มันชื่อมันชื่อฮั่นแน่
พอเราบอก นะ <laughs> ได้ได้อย่างเงี้ยก็ได้
ฮั่นแน่ฮั่นแน่มาแล้วฮั่นแน่มาแล้ว
ฮันแน่ ฮันแน่มันมาอีกแล้วเงี้ยมันก็จะแบบชัดเลยฮะมันจะชัดเลย
อ่า มันจะหายไป อ่า
แล้วทันเราก็จะไม่ต่อจากมันไป
อ่า
พอมันทันเนี่ยครับ เราก็จะรู้แล้วว่า
เออเหมือนเราเหมือนเราครอบคลุมมันละมันมันมันเหมือนมันเป็นสายยาวมา
ใช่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 
พอเราตั้งชื่อปั๊บมันจะกลายเป็นตัวตัวหนึ่งมีตัวจบละ
อ่า ใช่
มันอาจจะหายไปก็ได้แต่ถ้ามันเป็นสายไม่ต่อเนื่อง
ใช่ครับ โอ้โหมันจะไปมันจะไปไปเลยเราไม่เห็นมันด้วยนะครับ
มันจะไปของมันเรื่อยๆอ่า
มันก็จะเกิดขึ้นในตัวเราไปเรื่อยๆ
อ่า อ่า
เพราะฉะนั้นอันนี้เขาบอกว่าเขียนเป็นสมการง่ายๆครับว่าเมื่อกี้เห็นใช่ไหมครับ ฉันเห็นจุดๆๆฉันจึงรู้สึกจุดๆซึ่งสิ่งนี้ถ้าเราฝึกไปเรื่อยๆเราจะเริ่มเห็นมากขึ้นเรื่อยๆว่าอ๋อเห็นคนนี้ทำแบบนี้รู้สึกแบบนี้อีกแล้ว
อ่า อืม
นะซึ่งมันก็นำไปสู่อันที่สามก็คือความต้องการครับ
อืม
เขาบอกว่าเวลาที่เราหงุดหงิดหรืออะไรพยายามจะบอกคนคนนี้ เราต้องการอะไรบางอย่างลึกๆอยู่เสมอ แล้วมนุษย์ทุกคนเนี่ยมีความต้องการไม่แตกต่างกันเราต้องการความรักต้องการความใส่ใจต่างๆนานาใช่ครับใช่
ใช่ ปลอดภัย อืม
เช่นอ่ะกลับไปเรื่องแฟนเล่นมือถือก็ได้ เราหงุดหงิดนั่นคือความรู้สึก แต่ความต้องการคือเราต้องการการใส่ใจอะ
อืม
ซึ่งจริงสิ่งเนี้ยเขาก็ต้องการใครๆก็ต้องการอะไรเงี้ยฮะทีนี้พอเป็นความต้องการแล้วเนี่ย
อืม อืม
มันจะเป็นการกลับเข้าไปที่ตัวเอง มันจะไม่ด่าเขาละว่าอ๋อที่แท้เราอะเราอะต้องการ
เราต้องการสิ่งนั้น อ่า
สมมติแฟนเล่นมือถือ
ครับ
ฟึบเฮ้ยคุณเล่นมือถือมานานละ
อืม
อ่ะแล้วแล้วไงอ่ะเรารู้สึกละ
อืม
สิ่งหนึ่งที่เขาบอกว่าเราสามารถบอกได้ครับว่าเรารู้สึกว่าอะไร เฮ้ยเราแบบเหงาวะนั่งอยู่คนเดียว
อ่า
นานแล้วนะ
อ่า
แล้วสุดท้ายเราถึงจะบอกความต้องการเราครับว่าถ้าเป็นไปได้อะ
ช่วยสนใจเราหน่อย
เออ ก็อุตส่าห์ได้มากินข้าวด้วยกันคุยกันดีกว่า
คุยกับเรา อ่า อ่า
เนี่ยครับคือมันจะมันจะแตกต่างจากการพูดไปโดยที่ไม่คิดอะไรเลย
เสริมนิดนึงนะอย่าท้อถอยอย่าคิดว่าทำอย่างนี้แล้วต้องได้สิ่งที่ดีกว่าเดิม
ใช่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 
คุณคุณอาจจะมีฮั่นแน่หนึ่งแล้วตามด้วยฮั่นแน่สอง
<laughs>
ฮั่นแน่สามคุณก็ตั้งมันไปเรื่อยๆเพื่อให้คุณไม่ไม่เข้าสู่ลูปเดิมคือโมโหหรือหรือคิดลบถูกไหม
ใช่ครับ ใช่ใช่
แล้วอย่าคาดหวังว่า ฉันอุตส่าห์ทำตามสูตรที่เอ๋นิ้วกลมบอก
<laughs>
เธอก็ยังตอบเหมือนเดิม ว่าก็คุยสิก็คุยอยู่เนี่ยก็คุยกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ครับ ชีวิตมันเต็มไปด้วยการพูดคุยตลอดเวลาอยู่แล้วครับ ถ้าสื่อสารได้ดี
อืม
มันก็อย่างน้อยครึ่งวันที่ไม่ใช่การนอนเนี่ย มันก็คือชีวิตที่ดีครับ
ชัดเจนมากแล้วผมว่า คนที่ฝึกอันเนี้ยตัวเองก็มีความสุขแล้วเมื่อคุณทำไปเรื่อยๆคนรอบข้างจะเกิดเป็นความจำต่อบุคลิกว่าเฮ้ยคุยกับคนนี้แล้วสบายใจว่ะมันไม่เคยโมโหเราเลย
อืมอืมอืม
มันคุยกับมันแล้วมันสบายสบายนวลๆไม่มีมาแหลมๆแทงใส่ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ผมว่ามันทำกันเยอะๆมันก็จะกลายเป็นสังคมที่ผู้คนที่ใกล้ชิดคุณ เขารู้สึกดีทุกครั้งที่เขาคุยกับคุณ
อืม
โดยคุณไม่ต้องทำอะไรพิสดารเลยแค่ไม่ไม่ใส่อารมณ์แค่นั้นเองมันมีก็มีกลไกของมันอยู่
อืม ใช่ครับ ก็ทันทีที่อารมณ์ขึ้นมาตั้งชื่อให้มัน
อืม
แล้วก็มองเขาแบบกล้องวิดีโอหลังจากนั้นก็ค่อยๆบอกเขาว่าฉันรู้สึกอะไร
อ่า
อันนี้ผมว่าสำคัญมากคือเราบอกได้หมดเลยครับว่าเรากลัวอยู่นะ
อ่า อ่า
เราโกรธนะกระทั่งเราเกลียดหรือเราอิจฉาเธอนะ
อ่า อ่าได้หมด
ได้หมดเลยฮะ แล้วผมว่าสิ่งนี้ทำให้เราคอนเนคกัน เราเชื่อมโยงกัน เพราะเราความเป็นมนุษย์อะคุยกัน
นั่นแหละครับการเชื่อมโยงแบบสันติ
อืม
ขอบคุณมากครับเอ๋นิ้วกลมครับขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณครับพี่ดู
เป็นอีกหนึ่งเรื่องดีๆจากรายการเจาะใจนะครับลองไปทำดูแล้วได้ผลอย่างไรก็ สื่อสารเราทางเพจของเจาะใจก็ได้นะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างวันนี้หมดเวลาแล้วครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ ทำไมคนต้องทำเสียงแบบงุ้งงิ้ง เวลาคุยกับหมาหรือแมวครับ
เวลาเราคุยกับคนต่างๆนานา เราก็น้ำเสียงไม่เหมือนกันนะครับ เพียงแค่เราเดินไปฟังคำ
ร้อยละร้อยนะที่ผมเห็นนะ คุยโทรศัพท์เสียงเปลี่ยน
ใช่ มันอยู่ที่ว่าคุยกับใคร
เฮ้ยโหอะไรวะฮัลโหล อะไรเงี้ยอะไรเงี้ยใช่ไหม
ใช่ใช่ไม่จะเป็นเห็นไม่เห็นต้องเป็นหมาแมวเลย
เขาทำงานอยู่ ไม่เกี่ยวกับหมาแมวเลย
ใช่ ผมว่าเพราะในช่วงเวลานั้นน่ะ เราใช้หัวใจคุย
เยี่ยมมาก
<laughs>
สังคมอยู่ดีเมื่อร่วมกันส่งต่อแบ่งปัน อันลี่ เจลแอลกอฮอล์แครี่มีพลัส ขอเชิญร่วมโครงการ nine for one Generous Society เก้าเพื่อหนึ่งสู่สังคม เป็นพื้นที่แห่งการแบ่งปันสำหรับพระสงฆ์และฆราวาสทุกๆ เก้า หลอดที่คุณซื้อ อันลี่ขอร่วมบุญกับทุกท่านหนึ่งหลอด เพื่อแบ่งปันให้วัดและสถานที่ขาดแคลนเจลแอลกอฮอล์ตามที่ได้รับร้องขอทั่วประเทศ
ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ เมษายน
มาร่วมสร้างสังคมอยู่ดีไปด้วยกันกับเรา